ไม่จำเป็นต้องปลุกเร้าให้รบ เพราะรบอะไร ทหารไม่ไม่เคยกลัวสนามรบ สนามไม่เคยกลัวสนามรบ แต่ ที่กังวลคือพี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไง จะเดือดร้อนแค่ไหน จังหวัดตราดเนี่ย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถึงหมดนะครับ ศูนย์อพยพ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ ไปจันทบุรีอย่างเดียว ขุงอย่างเดียวเลย พี่ต้องเข้าใจว่าผมรบเนี่ย ผมอยู่ในแนวหน้า ข้างหลังเนี่ย เขี่ยให้ผมรบ ผมรบข้างหลังนี่ เอาเอาให้ทันนะผมผมผมไม่กลัวหรอกครับ ผู้พันรออยู่เนี่ย พร้อม ขึ้นสมรภูมิตลอดเวลา ไปสำรวจภูมิประเทศหมดทุกทุกที่ทุกก้าว ก็พร้อมไปกันหมดนะครับ อย่างที่ผมเรียนน่ะ บางทีพื้นที่ที่มันยังก้ำกึ่ง หรือพื้นที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์นะครับ คือเราเราเราเป็นพี่ใหญ่อะเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย แต่ว่าจะให้ให้ชนไปถึงแนวแนวแนวเลยเนี่ย บางทีเนี่ยพอไปวัดแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย เราจะ เราจะมีปัญหากับประเทศเราทันทีเลย ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ ผมว่า ตอนนี้ทรงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เราไม่ได้ให้ เชื่อผมอะไม่ว่าทหารบกทหารเรือทหารอากาศ หรือแม้แต่ตชดเองเขาไม่ให้สูญเสีย อธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวหรอกครับ เพราะเขาโดนฝึกมากำเนิดมาด้วย มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้วครับ มันโดนปลูกฝังมาในสายเลือด ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น กรีดเลือดออกมาก็เป็นสีธงไตรรงค์อยู่แล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัยเลย นะครับ แต่ว่าจะทำอะไรทุกก้าวเนี่ย มันภาวะพะวง เพราะว่ามันจะหนักจะเบาจะเอาไม่เอา พี่มันจะกระเทือนมันไม่ได้ว่าการรบแล้วมันจะจบแค่ เมื่อมีการรบต้องมีการสูญเสีย ทุกครั้ง นะครับ ไม่มีมีมีแม่ทัพภาคหนึ่งเห็นไหมการรบไม่มีสูญเสีย เท่านั้นเองครับกยตไม่ได้สูญเสียอะไร นะแต่ถ้ารบอย่างทัพภาคสองรบกันหนักเนี่ยยังไงก็สูญเสียครับ สูญเสียมากสูญเสียน้อย มันก็ไม่สูญเสียแต่ชีวิตมันสูญเสียระบบเศรษฐกิจสังคม ต่อไป จะคุยกันได้หรือเปล่า จะมองหน้ากันไหมจะเศรษฐกิจไปแน่นอน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นความมั่นคงกับเศรษฐกิจ สวนทางกัน เศรษฐกิจแข็งแรงความมั่นคงต้องถอย ถ้าความมั่นคงแข็งแรงเศรษฐกิจต้องยอมถอย ณ วันนี้พวกเราเอาความมั่นคงมาก่อน เศรษฐกิจต้องชะลอนิดนึง แต่เมื่อไหร่แล้วบ้านเรามีความมั่นคงแล้วเศรษฐกิจก็จะเดินได้ อันนี้มันเป็นที่ยอมรับ วันนี้ขอให้ ให้การให้ฝ่ายความมั่นคงเขาตั้งหลักในเรื่องความมั่นคง ให้แน่นอนก่อนแล้วเศรษฐกิจก็จะไปได้ได้ดีครับ